สวัสดีคุณยายสายนะครับผมเนาะวันนี้เดินทางมาถึงบ้านคุณยายเป็นที่เรียบร้อย มีท่านผู้ชมแล้วก็ เอฟ ซี ใจบุญท่านหนึ่งโอนเงินมาให้คุณยายสายเนาะห้าร้อยบาทนะครับบอกว่าให้ไปซื้อบำรุงคุณยายเนาะแต่เลขคุณยายนั่นมีอยู่แล้วนมคุณยายมีนมอยู่แล้วเนาะแต่ว่า เอฟ ซี บอกว่าให้ซื้อมาให้คุณยายแอดมินก็เลยซื้อมาเป็นนมแลคตาซอยเนาะซื้อมาให้สองแพ็ค แล้วก็เงินห้าร้อยก็เหลือนะครับท่านผู้ชม พอซื้อนมมาสองแพ็ค เงินเหลือสี่ร้อยสี่สิบนะครับ แล้วก็นมแลคตาซอยสองแพ็คเงินเหลือสี่ร้อยสี่สิบนะครับ อันนี้ยายซื้อมาซื้อภูอ่ะ
ออก
สี่ร้อยสี่สิบเนาะ
สาธุสาธุเป็นแม่เป็นคำพลังโชคลาภฝ่ามือเด้อ ทุกทีเด้อขอให้เจริญเจริญเด้อ ขอให้รวยรวยรวยไปเด้อ
สาธุ แม่นเดี๋ยวแต่ว่าตีไม่ถูกเนาะยายเนาะ
ฝันแน่นอันนี้ก็ฝันละไป เก็บหอยอีกเลย
อืมฝันเมื่อคืนนี้นี่ยาย
ฝันเมื่อคืนนี่หอยนา
เออ
เออฝันว่าไปเก็บหอยนาก็นาอีกนู่นแหละ
เออ
ไปว่ะ
ครับ
ไปก็เลยฝนตก
อืม
ได้หอยแล้ว
เออ
ฝนพอดีฝนมา ฝนมาก็เลยเห็นกระท่อม ก็เลยไปหาไอ้กระท่อม ไปเห็น ผัวเมียแกอยู่กระท่อมสองคน
คนแก่เนี่ย
คนแก่
โอ
ผู้หญิง้คนหนึ่งเมียแกคนหนึ่งไอ้
คน
ผัวเมียแกน่ะสองคนน่ะเฒ่าน่ะ
อ๋อ เออเออ
แกก็อยู่แกก็มีบันไดเองก็ขึ้นบันไดไป ขึ้นบันไดยายจ๋า ฝนตกยังขอแอบจ้าเบิ่งเออมาละอ่ะ
เออ
ก็ขอมาแกกินคำหนึ่ง
ขอหมากิน
เออขอมาแกกินยาคำหนึ่ง
มา
ก็ได้หอยแล้วเลยจักกลับบ้านตอนไหนเลยไม่รู้ไอ้ตอนนี้
ได้หอยไหม
ได้หอยก็ได้
โอ้หอยเต็มคุเลยนี่ยาย
เออหอยเต็มคู่หอยนา
โอ้ หอยนา
ไอ้ปลากระบุญเอ้ยใครก็ไปเลยแนวหอยนามาปล่อยเนาะทำไมมันมีหอยนามากนี่ บอกแตะกอนมันมีแต่หอยเชอรี่
อืม เออก็นาเองนะมีแต่หอยเชอรี่
เออมีแต่หอยเชอรี่ว่ะเดี๋ยวนี้ทำไมมีหอยนา เออยายเอ้ยตาเอ้ยฝนตกยังขออยู่ได้จะ
อืม อืม
นั่น ขอมากินดา
แค่ตะปูก็นาละวะเนาะยายเนาะตะปูท่านใจโชคลาภแล้วว่างวดนี่
เจ้า หอยนาด้วย
อืมหอยนา
หอยนาหอยนาเองตะโกนน่ะ
อืมครับ
ที่มันหายไปหลายปีเลย มันมีแต่หอยเชอรี่ที่นี่เดี๋ยวนี้ใครเขาไปได้แนวหอยนามาปากกระบุนเลยไปเก็บหอยเลยไป
ในฝันนะนะ อืม
เออพอดีฝนตกไปเห็นกระท่อมเลยไปหากระท่อมเลยไปเห็น ผัวเมียแกคนเฒ่าสองคนนั่งตอนหมด
อืม
เองก็เลยก็มาแกกิน
แล้วแล้วรู้จักไหมยายเป็นใคร
ไม่รู้จักนี่นะ
เห็นหน้าไหม
เห็นแต่หน้าแกรู้ผู้หญิงผู้ชายเถ่าสองเถ่าใส่เอง
รู้ว่าเป็นผู้หญิงกับผู้ชาย
เออเถ่าสองเถ่าแก
อ๋อ
ไม่ใช่คนหนุ่มนะคนเฒ่า
แล้วก็ผมงอกได้ในยาย
เออผมแกก็งอกคนเฒ่าพ่อเมียแกสองคนแกนั่งอยู่ตอนนอนเองก็ไปขอ มาแกกินดาฉันขออยู่ดาพอฝนหยุดว่ะ
อืม ก็เออ
เอาฝนหยุดฉันก็จะไปว่ะ
ครับ
ก็เลยฝนหยุดเนี่ยก็เลยจะก็กลับตอนไหนมาทางไหน เลยไม่รู้เรื่อง
อืมครับ ครับ
ในฝันฉันได้กินหมากแล้วคำหนึ่งก็เก๋
หมากหมากก็ได้กิน
อืม เออหมากก็ได้กิน
หอยก็เก็บมาเต็มคุ
เออหอยก็ได้แล้วหอยก็หิวมาอย่างไงโรดเนี่ยจะก็เลยมาตอนไหนถึงว่า
อืม
เลยหลงอันนี้เลยไม่รู้เลยไม่รู้เรื่องเลย
อ๋ออันในความฝันนี่ยายเดินมาถึงบ้านด้วยเหรอ
เออเดินมาถึงบ้านเลย ก็ว่าเดินมาเองแต่ว่าจะมาอย่างไง
จนถึงบ้านเลยเนี่ยยาย
เออ
อืม
ก็มาถึงบ้านเราไม่มาถึงบ้านมันก็ตายแล้วว่าลูก
เออจนเดินมาถึงบ้าน
เออก็ควรมัน ไปอยู่ไกลเลยไม่มาถึงบ้านมันก็ตายซะเอง
อ
คนเคยอืยู่นี่
ม เออ
ก็มาถึงบ้านนี่เองก็มันมาอย่างไงกันได้
ถึง ครับครับ นี่แหละเขาถึงบ้าขวัญหลุดออกจากตัวเนาะยายเนาะ
เออ บริพูดมันไปแล้วมันจะเคยเหลือมันก็ตายซะเอง
อืม
ก็ได้มาถึงบ้านนี่เดียว อะไรหอยมาแล้วว่าหอยจักได้กินไม่ได้กินเลยไม่รู้อีก
อืม
แต่ว่ามาเลยได้หอยมาเลยได้มาได้กินมาก็ยายนั่น
มาก็ได้กิน
อ้าวก็ได้กินคนยุดแล้วก็เลยมากลับ ก็กลับมาบ้าน
อืม
แล้วมาตอนไหนมายังไงกันทำไมหิวหอยมาโรดอ้าว
เออ ไม่ใช่เขาเอาหอยมาสอันปู่ท่านเอาหอยมาส่งกับบ้านแล้วว่ายาย
ไม่รู้คือกันนี่จักมายังไง
อืม
ถ้ามาไม่ได้มันก็ตายนะเองคือเหลือนี่คน
อืม
ฝันเลือกฝันเลินก็เลยตายมกไปนั่นเลย
แล้วก็ไม่เคยฝันได้ไปอย่างงี้สักทีเนี่ย
ไม่เคย ไม่เคยดอกก็ไปฝันตอนนั้นก็ฝันไปเก็บเห็ดคนก็
อืม
แต่กลับมาบ้านแต่มาต้มเห็ดต้มอะไรกิน
อืมอันนั้นยังกลับมาได้แต่ต้มเนาะ
เออได้ต้มเห็ดกินอันนี้ล่ะได้หอยมาแล้วไม่ได้รู้เรื่องไม่ได้เห็นได้กินได้แต่ว่ารู้ว่าได้หอยมา
อืม
แต่ไปขอหมากยายนี่ได้กินคำหนึ่ง
แต่ว่าได้กินหมากนะคะท่านผู้ชม
ได้กินหมากก็เก๋
ค่ะ
เออ
แล้วกลับบ้านนี่กลับตอนไหนนี่
ดีแต่ว่า
ก็ไม่รู้
อืม
แล้วรู้ว่ากลับมาบ้านนี่แหละ
อืมมารู้อีกทีตอนถึงบ้านแล้ว
เออ ว่ากลับมาบ้าน
อืม
อีดีนี่น่ะ
เออ
เราก็
ฟะ
เคยนาเนินเคยได้ไปสักทีไอ้เดี๋ยวนี้ไม่เคยรู้เรื่องไง ว่าฝันว่าไปเก็บหอยก็นาว่ะ
เคย ครับ
แล้วมันมีกระท่อมกันน่ะ
กระท่อมก็นาเองที่จริงก็ไม่มีเนี่ย
ไม่มีหรอกกระท่อมอันนั้นก็อ๋อกูก่อนเขาก็ดื้อแหละ
อืม
แต่ก่อนมันมีกระท่อมนี่ทำไมมันมีกระท่อมเนี่ย
เออ
มีกระท่อมหลังคาดิบดีฟ้าเฟืองแกดิบดีมีบันดงบันได
อื
เองก็ขึ้นไปหาแก
ม มีบ้านอย่างดีเลยเนี่ย
เออ
โอ้
บ้านแกก็ไม่ยาวเป็นกระท่อมอย่างว่า
อืมเหมือนกระท่อมไปนาอย่างงี้นะแต่ว่ามีมีบันไดอย่างดี
เออเป็นกระท่อม ก็มีบันดงบันไดขึ้นไปก็ขอหมากแกกินย้ายฉันขอหมากกินได้แล้วทำแกก็ยุกแกหมากมาให้กิน
ตะตะปูก็ก็นาเองแล้วว่ายาย
เออ ยังว่าเจ้านาเองก็นาเนี่ย
เออ เออ
พอยายลองแกเคยตะกอนแกเคยไปเซ็นได้ยายลอง
อ๋อยายลองไปเซ็นบ่อยเนี่ย
แกไปเกตแกแกอยู่แกเซ็นบ่อยเลย
อ๋อ
เวลาวิทย์หลานสาวไอ้แกก็เสร็จมันก็เซ็นมันก็เรียกชื่อเองมันหลงน่ะ
เซ็น เซ็นตะปูก็นานะ
เออ เซ็นเจ้านาน่ะของเจ้านาเนี่ย
อืม อืม
เองก็ไปหาแกแกก็ให้กินหมาก
ครับ
เอ๊ะทำไมแกไม่เห็นคุยอะไรเนาะ อยาก
ไม่ไม่ได้พูดอะไรเลยนะยาย
เออแกไม่เห็นได้คุยแกอะไร
มีแต่ยายนี่บ่นอยู่คนเดียว
มีแต่ยายบุญคนเดียวแกก็ไม่ให้พูดอะไร ทีเนาะก็เคยพูดนี่
แต่ว่าอนุญาตให้ยายขึ้นไปบ้านอยู่ใช่ไหม
เออให้ขึ้นไปดีดีนี่แล้ว ก็เรียกแกก็เรียกเดี๋ยวว่าปีนั่งแกก็เป็นก็ไปกินมาก็แกเองก็ไม่เห็นคุยแกก็ไม่เห็นคุย
ไม่ได้คุยกัน
ไม่ได้คุยกันเลยเนี่ย
อืม
ก็ได้แต่บุญแต่เองเนี่ยก็มาหาหอย
อืม
นาน่ะยาย ไอ้หอยแต่ก่อนมันไม่เห็นมีเดี๋ยวนี้ทำไมมีใครก็ไม่ได้แนวมาแต่ไหน
อืม
มาโปรยอีกว่ะ
ครับ
เฮ้ยมาบุญบุญได้ยังงี้แกก็ไม่เห็นก่อนถูก
ไม่ตอบอะไรเลย
เออ
แต่ว่าเห็นหน้าเห็นหน้าแกชัดไหมยาย
ก็เห็นแกเนี่ยแกก็นั่งเคียงกันอย่างงี้
เออ
ผัวก็เมียแก
เออ
โอ้เจ้านาเนี่ย
สังเกตเนาะ เจ้าหน้าตะปูน่ะจะมีสองอยู่ตลอดก็คือจะอยู่เป็นคู่
เออ เออ คู่
จะอยู่เป็นผู้ชายกับผู้หญิงเนาะตะปูเนาะยายเนาะ
เออเออเขาเรียกเอ๊ะ ก็เลยบุญตัวเองปะ ก็เลยกินหมากเลยพ้นไปอยู่ มันอยู่กลางเลยเอ๊ะ
อืม
เออ เอ๊ะฝันฝันต่างๆว่ะ
สังเกต ยายนี่ไม่เคยฝันเกี่ยวกับนาจักที
หืม
ฝันว่าได้ไปนาที่ว่าไปเกี่ยวข้าวเนี่ยก็คือว่ามันไม่ใช่นาตัวเอง
อืม
อันงวดก่อนเนาะ
เอองานไม่ใช่น้าเองอันนี้น้าเองเนี่ย
เอออันนี้ไปนาเองเลย
ไปจับหอยก็นาเองเนี่ย
เออ
ไปมีกระท่อมอยู่ไอ้ก็นามีคนเฒ่าอยู่ผัวเมียแก
ตะปูนั่นแหละยายตะปูเจ้าที่เจ้าทางปู่ย่านั่นแหละอยู่ก็นั่นนะ
โน่
ไม่งั้นก็จะมีบ้านกันไหนให้อยู่ ใครจะไปทำอะไรอยู่ตรงนั้น
ก็วิ่งก็ไปหาแกแกก็โค้มาแกกินแกก็ยกแกมาให้กิน
ยายฝันแม่นเลยยาย ฝันแม่นแต่ว่าต้องตีให้ถูก
โอ้ยฝันก็แม่นทุกทีแต่ว่ามันไม่ตีไม่ได้
ยังไงก็ว่าโอ้ยศูนย์ยังไงก็มีศูนย์หน่อยยายหน่อยงวดนี้น่ะ
อืมอืม
ก็ฝันเห็นคนตายแต่ต่องวด
ไอ้อันวันนี้มันจะมีหนึ่งว่าหนอ
มีแหละนาก็ต้องมีหนึ่งเลยยายงวดนี้
หนึ่งห้า
หนึ่งห้าน่ะแท้ๆเลย
หนึ่งห้าหนึ่งหกปะ
อืม
หนึ่งเก้าปะ
ก็
สองเก้าไปเก็บคนเถาสองคนโอ้สี่เก้าสิ
อ๋อ มันเลขตัวเดิมนี่เองยาย แก่เก้าหอยห้านาหนึ่งห้าหนึ่งเก้า
เออเนี่ยเอง แม่นแหละไงเอาอันนี้เถอะปะ
อืม อันที่ว่า
หนึ่งหนึ่งสี่เก้า
อืม
หนึ่งห้าเก้า
ที่ว่ายาย
เก้าห้าหนึ่ง
อืม
กลับกันไป
ครับ
แกก็ว่า กลับไป
นะ
เอ็งบอกแกเลยแกก็บอกว่า กลับไป
อ๋อกลับไปได้นี่
เออกลับไปมันก็จะให้แกก็จะให้
ว่าจะให้เลขกลับละวะ
เออกลับกลับ
เลขมันจีกลับละวะ
งงว่า
เป็นห้าหกหนึ่งสี่บ่จักพี่นิว
เออเป็นห้าหกหนึ่งละวะ
เออ
ค่ะ
เอง
ห้าเก้าหนึ่งเป็นห้าหกหนึ่งเนาะ
อืมห้าเก้าหนึ่งห้าหกหนึ่ง
เออแต่ว่างวดตะกี้นี่ห้าหนึ่งดังเด้ยายห้าหนึ่งน่ะ
โน่มันออกมันจะออกหมดนี่เออ
ดังมากเลยห้าหนึ่ง อืมแล้วก็ที่ยายฝันงวดก่อนเนาะแต่พ่อม กับอันยายล้อมนั่นนั่งรถไปด้วยกัน
ผีก็น้อง
ทะเบียนรถทะเบียนรถเขาแท้ๆนั่นสองหกหกสอง
คือว่า
เองไปเอาไอ้สองแปดนั่นคืน
อืม
บุญยังไม่ถึงเลยหน่อยยายเนาะ
เออฝันดีได้ก็ไม่ได้
ฝันแม่นได้แต่ว่าเองตีไม่ถูก
กูเครียดกูฝันอะไรกูไม่ได้กูโอ้เครียด
ฝันแม่นแต่ว่าไม่ได้เนาะ มันมีมันมีอะไรมาปิดบังไม่อยากให้พูดนะยาย
อาจารย์ ยักษ์ เป็นอะไรลูกกูล่าที่ซื้อกูร่วงซื้อนี่ป่าก็ก็ อาจารย์อ่ะ ห้าสองหกสอง
อืม
ซื้อนี่
ก็ไม่ได้ซื้ออีก
ไม่เอา ไปเอาแต่กับสองเจ็ดสองอันไปเรื่อยๆเรื่อยๆไปเรื่อยๆ
อืม เออไปเอาแต่เก้าสองเจ็ดสองไปทีบอื่นนะ อืมก็
ให้ลงไปหมดไอ้ป้าไปซื้อเสื้อว่าลายจนเห็นได้วะ
จะตี อืม
นี่ไอ้ไง
จะตีเป็นศูนย์ศูนย์ก็ได้เดยายล้อมก็ตะพร้อมนั่งรถไปด้วยกันพี่น้อง
ก็ยังว่า
จะตีเป็นศูนย์ศูนย์ก็ไปตีนะนั่งคู่กันไปมอกกอกอยู่เนาะยายเนาะ
โอ้โห
เออนั่งก็นั่งคู่กันไปนั่งรถไปด้วยกัน
บ้าบ้าเมดเลย
กันมันเป็น
มันมีใครอยากพูดได้ศูนย์
มันเป็นแนวตัวเลขที่
เออ
อ
ว่ามันบ่งามนะ
ี
เออ
มัน
<laughs> บ่มีไผมักนะคะ
มัน ตั้งแต่หลายปีแล้วมันไม่เคยออกไอ้ศูนย์ศูนย์
เออ
บางวัดเลยไหนยมที่ตัวลอยศูนย์ศูนย์
อืมซื้อแต่งวดก่อนนู่น
เอองวดนี้เลยไม่เอาอีกอย่าง
เออเลยอด
อืมมันเป็นดวงเพิ่นอีหลีเนาะค่ะ
เออ
เลยงวดนี้ไม่เอา
อืม
งวดแล้วกูซื้อ ร้อยร้อยร้อยคุณร้อยวะ เป็นศูนย์วันนี้ก็เลยไม่เอาอ่ะ
เออ
โทรมาบอกแม่นี่
บุญ เออบุญไม่ถึงเองยาย
ยายตีคือมองนี่ยายถูกแล้วเงียบ
เอออาจารย์ไหนจะถูกเลขหกศูนย์ศูนย์เนาะ
ศูนย์ <laughs> กับหกสองนี่ก็ตัวเก่า
หกสองก็เลขตัวเดิม
หกหกสองบอกพี่เนี่ย
เออเมื่อนั้นออกหกหกสองแล้วก็หกหกห้าที่เนี่ยก็กลับมาเก้าหกสองอีกที่นี่ตัวเดิมที่นี่น่ะ
นี่เก้าหกสองนี่
เออเก้าหกสองเลขตัวเดิมบนน่ะ
โอ้
อันนี้ก็เก้าห้าจะกลับมาออกอีกเลยเนี่ยเลขยายเนี่ยห้าเก้าหนึ่งเนี่ย
อืมบ่แน่เนาะค่ะ
กลับอีกเลยตัวนี้แหละออกตัวนี้แหละปะ
กับเก้าหนึ่งก็ออกดีคือกันนะคะ
อืม
เอาหนึ่งก็เก้าสี่แหละไปผู้หญิงคนหนึ่งน่ะ
ท่านผู้ชม
สังเกตยายคนแก่นะตีเป็นเก้าได้ยายอย่าตีเป็นสี่เลย
เออ
ตีเป็นเก้านี่แหละ
จักแล้วก็เห็นอย่างอยู่พ่อเมียแกเนาะ
เอาเก้าสี่ไว้ตัวหนึ่งก็ได้
หืม
เรามัก
เก้าสี่นี่ยาย
อืม
ชอบเก้าสี่นี่
เราว่ามักเก้าสี่
เออเก้าสี่ก็
เออเอาเก้าสี่ก็ได้เอาไง
ก็เห็นก็ก็เห็นว่าแกอยู่พ่อเมียแกเนาะ
เออเออก็เก้าสี่
ไม่ใช่ศูนย์นี่
ไม่ศูนย์ดอกไม่ใช่คนตายในฝันนั่น
เนาะ ก็แกคนเฒ่าสองคนพ่อเมียแกนั่งเคียงกันนี่น่ะ
เออคนแก่ก็เก้านี่ก็ตีเป็นเก้านี่
ก็แก แต่ว่าพ่อเมียแกมีไม่ใช่ว่าผู้หญิงทั้งคู่ผู้ชายทั้งคู่อะผู้หญิงคนหนึ่งผู้ชายคนหนึ่ง
เออผู้หญิงคนหนึ่งผู้ชายคนหนึ่ง
อันปกติว่าผู้เฒ่าผู้ชายก็เป็นหาเก้าอยู่แล้วเนาะ
อืม
นะครับ
อืม
ผู้เฒ่าก็เก้าผู้ชายก็หาเฮาก็มีอยู่แล้วนะคะ
เออ ก็เป็นเก้าห้าเก้าสี่เนี่ยเนาะ
ค่ะ
ก็ยังว่านี่
เก้าห้าหนึ่ง
เออ
งาม
มันต้องมีหนึ่งแหละหอยมันก็ต้องห้าแหละป่ะ
อืม เอาเอาเป็นห้าเก้าหนึ่งเนาะยายเนาะ
อืม
หอยห้า
หอย
คนแก่เก้านาเป็นหนึ่งนาเนี่ยเอาไว้ที่หลังหนึ่งเอาไว้ที่หลังเนาะ
เออ เออ อืม อืม
เอาเอาเอาหอยมาก่อนพวกไปจับหอย
ก็ไปจับหอยกันนะ
เออแล้วก็เอายายยายเป็นคนไปจับหอยก็ตีเป็นเก้า แล้วก็นานาก็หนึ่ง
ก็หอย หอยก็เป็นหอยนาด้วย
อัน
เออหอยนาก็หนึ่งเลยนะ
อันบ่แม่นอายุคุณยายบ่ค่ะเก้าหนึ่งนี่ อายุคุณยายพร้อมเด้
เออมันจอกอายุยายนี้
โอ
ค่ะ
เก้าสิบเอ็ดนะ
เออ
ข่าวเก้าสิบเอ็ด
เพราะว่าคุณยายเป็นคนจับหอย
เออ
อาจจะเป็นอายุก็ได้เนาะค่ะ
เออแต่ยังไม่ได้ดูเรา
งวดก่อนนั่นออกอายุนิวยาย
เออ
อืม
อายุอันแอดมินแอดมินนิวน่ะไปฟันคอแอดมินน้องขาด
ในฝัน <laughs>
ก็ปีปีนี้น่ะปีนี้น่ะยี่หกอย่างยี่สิบเจ็ดแต่มันยังไม่พ้นปียี่หกน่ะ ออกอายุมันไม่ได้ออกอายุอันแอดมินน้องมันออกอายุแอดมินนิว
อ๋อออกอายุอายุยี่สิบหก
อืม
เออยี่หก
เออ
โอ้เสียดาย
ก็ไม่ได้เล่าสู่ฟัง
เอออันนี้ก็จะออกอายุยายคนเดียว
เออออกอายุยายหรอวะ
อันคือจังช่วงนั้นเห็นว่าฝันว่าคุณยายนี่ไปลากอวน
เออ
อืม
อันออกอายุคุณยายเก้าศูนย์ปีกายนี่แมันบอก
เออ
อืมอืม
ค่ะพี่นิว
ก็เก้าซุ
ใช่ใช่
เก้าศูนย์
เก้าสิบอันนี้มันกี่ข่าวเก้าสิบเอ็ดเนี่ย
เออ ก็ถ้าว่าฝันว่าได้ไปอันได้ของมาได้ปลาได้หอยได้อะไรมาเฮ็ดอะไรก็ช่างน่ะเลขมันจะถูก
ก็ที่ก่อนก็เย็บเพชรคนเนาะก็ยังถูก
อืม แต่ว่าไอ้ที่เมื่อกี้นี่มันเป็นอะไรทำไมมันถึงรุดเนาะยายเนาะ
โอ้ย
คิดว่ามันจะต้องมีศูนย์คักๆแหละศูนย์เจ็ดน่ะที่ชอบเนาะยายเนาะ
โอ้ย
ศูนย์เจ็ดศูนย์สามศูนย์สี่
ศูนย์เจ็ด
ศูนย์ศูนย์เนาะ
ศูนย์เจ็ดศูนย์แปดนี่นะ
อืม ออกศูนย์ศูนย์โอ้
ชอบ มันถูกใจศูนย์ศูนย์
เลขยายนี่มีทุกศูนย์ยกเว้นศูนย์ศูนย์
มามีถูกศูนย์เลย
ศูนย์แปดก็มี
เออเออศูนย์แปดก็มีศูนย์สามศูนย์สี่ศูนย์เจ็ดมีหมด ยกเว้นศูนย์ศูนย์
ศูนย์สามศูนย์สี่
เอาเป็นหยังเอาไม้เนาะงวดนี้นะคะมีเขามีรุด
ไม่เป็นไรงวดนี้
ค่ะ
นะคะท่านผู้
อืม
เออ
ชม
ไม่แค่อยากบอก เอฟ ซี เฉยว่ายายนี่ฝันแม่น
อืม
แล้วก็มีคนเขาพูดอยู่หลายคนในยายบอกว่ายายน่ะฝันแม่น ก็มีแต่คนว่ายายฝันแม่น
ฉันมันอยากก็งั้นไม่ได้
อืม มัน
ก็ว่ามันก็พึ่งไม่ได้งดนี่แหละ
ก็เพิ่งแต่รู้เนี่ยแหละเนาะยายเนาะ
ก็มันตีไม่ได้ก็มันศูนย์ก็ซื้อแต่ศูนย์เองแต่ไม่ถูกศูนย์สอง
อืม
มันมีแต่ศูนย์
ครับ
เดียวนะ
ช่างมันเถอะยายเดี๋ยวงวดนี้เอาใหม่กันเลยเนาะแก่คืนสามตัวเลยเนาะงวดนี้
ค่ะ แต่ว่าคุณยายฝันเร็วเด้งวดนี้เนาะฝันตองวดเด้อค่ะพี่นิว
เหมือนงวดก่อน
ค่ะ
ฝันคืนต่องวดเหมือนกัน
อันนี้ฝันเมื่อคืนนี่
ก็นั่นเองก็
คืนก่อนไม่ได้ฝัน
อ๋อฝันเมื่อคืน
ฝันคืน เมื่อคืนใน
เจ็ด
สิบ
ที่เป็ด
อุ้ยฝันขึ้นออกพรรษาค่ะท่านผู้ชม
เอ้ยฝันฝันคืนวันวันพระในเมื่อคืนนี่
เออ เออฝันค่ะ
โอ้
นั่นละวะอย่างไปเห็นนาเห็นภูเขาสองคน
ค่ะ
อืมฝันคืนวันพระใหญ่เด้อเมื่อคืนนี่
อืม วันออกพรรษา
เออ
เออวันออก
ด้วยนะคะ
โอ้วันออกพรรษาเอง
พรรษา เออ
เออลืมเอง
เมื่อคืนนี้
เป็นที่เป็ดหนู
เข้ากลับเด็กเนาะพระจันทร์เต็มดวงงามๆเนาะ
อืม ฝันคืนออกพรรษาคืนวันพระใหญ่
เออเออ้
โอ
อะ
หนอยายฝันเมื่อคืนเนี่ยเนาะ
สาวสองคนฝันเมื่อคืน
เออ
วันคืนวันพระท่านผู้ชม
ไม่ใช่จะ
ฝันแล้วก็ลุกลุกขึ้นเดี๋ยวเดี๋ยวลุกลุกขึ้นอ้าวกูฝันเด่นนี่อ่ะ
เออ
เออ
ไม่ใช่เป็นเจ้าที่ปู่ก็นานี่ยาย
โอ้เจ้านาเนี่ย ไปหาหอยก็นา เออ เออคนเฒ่าสองคนเนี่ยหนึ่งเก้าก็สองเก้าจะเหลือด้วย
อืม
สองเก้า
คนเฒ่า
เก้ากับสองคน
เลขตัวเดิมนี่ยายมันจะมานี่สองเก้าไม่ออกแต่ว่า นี่แหละเก้าห้านี่งวดนี้
เออไม่ได้จะเดือดนี่
เด็กเก้าสี่เก้าห้านี่ยายอันผู้เฒ่าผู้หญิงกับผู้ชายเนาะ
อืม อืมใบมันตีพอตีเองตีหลายตัวมันจะเปื้อนไปเรื่อย
เออ เออเออ
ทีนี้เดี๋ยวเลขอาจารย์มาอีกเดี๋ยวมันจะหลายตัวยาย
เด็กอาจารย์ก็เดี๋ยวออกภาษาอะไรอย่างนี้เดี๋ยวก็ดูหรอก
อืม
ก็วัดสกายเพิ่งออกวัน
อืม
ออกวัน คำหนึ่ง
อ๋อครับ
บ้านเองเนี่ยออกวันพระอันวัดเข้ามาออกวันคำหนึ่ง
อ๋อครับ
มันเลยไม่ได้รู้ไม่ได้ไม่รู้เรื่องพระ
อืมอาจารย์ท่านยังไม่ได้ว่าไงเนาะ
อ่าหันยังไม่วาง
อืมก็เลยว่าเงินรอดนี่ก็เอาความฝันยายไปก่อนเนาะ
เอาคนฝันแต่ก่อนเดี๋ยวค่อยได้อีกก็เดี๋ยวก็จะโทรไปบอกก็
อืม อืมถวาย เอฟ ซี เขาพิจารณาปิ่นเนี่ยไอ้ที่ว่าศูนย์ศูนย์แต่พร้อมก็ยายล้อมเนี่ย เขาใครที่ว่าเขาพิจารณาเก่งๆนี่เขาอาจจะไปซื้อถูกอะไรได้เนาะศูนย์ศูนย์เนาะ อืม
โอ้เขาถูกกันนั่นแหละเขาก็มีถูกเบิ่งแหละ
อืม แต่ว่าลอตเตอรี่ศูนย์ศูนย์ยังไม่มีคนซื้อน่ะ
มันไม่มีคนซื้อแต่ว่า
มันบ่งามเนาะ
<laughs> เออ
ค่ะ แล้วก็อัน
มหาเก่าประโยค ท่านยังได้ตั้งสามใบ
อืม
ท่านบวชตั้งแต่เป็นเณรอายุ เรียน เรียนปหกอยู่
อื
บวชเลยอยู่เลยจนเข้าเป็นมหา
ม ครับ
ค่ะ แล้วก็คุณยายฝันล่าสุดนี่คันผู้ใดตีเป็นจั่งใดก็คอมเมนต์มาได้เนาะค่ะเนาะ
อืม
ค่ะ อาจจะมีผู้มีดวงกว่าเราก็ได้นะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวลองให้ เอฟ ซี ก็คอมเมนต์มาเนอะยายเนาะ
เออ
ว่า เอฟ ซี น่ะเขาชอบตัวไหน
เออนั่นแหละจะไอ้ใครแต่เขารู้ว่าความฝันยังไงอย่างนี้อย่างนี้ใครรู้ตีเอาเองไปจะรู้ตีถูก
เออเออ เออ
ไอ้คนฝันน่ะมันตีไม่ถูกสักที
อืม
มันฝันได้ก็ตีไม่ถูก
ฝันแม่นอยู่แต่ว่าตีไม่โกง
เออฝันแม่นทุกที่แต่ว่ามันตีไม่ถูก
อืม
เออ เรามาโหเครียดตัวเองด้วย ฝันปลูกใหม่ไม่ได้ก็ไม่ได้สักทีว่ะ
อืม
ด่าปะ
โอ้โหเราเครียดใจนิ่งซื้อไม่ถูก
มาโห เครียดตัวเองซื้อไม่ถูก
คุณยายนี่สิดวงมาทางบอก
โอ้ยถ้าถูกก็มันขึ้นมากเราอย่างมากยี่สิบบาทมันแค่ซื้อมาก
อืมอัน
ขาดทุนซ้ำแม่นบ่จ๊ะ
ขาดทุนอีก
เออ แอดแอดมินนี่ว่ายายมาทางเงินบอกเขาซื้อถูกมากกว่ายาย จริงๆไง
ไอ้จานก็ มาวันนี้ก็เมื่อขึ้นมาที่ออกมาของที่มาหาหมู ยายไหนล่ะเขามา บอกสิเขาถูกบอกฉันเบิ่งบ่ายอ่ะโอ้ยจะบอกใครถูกเลยกูก็บอกเลยบอกเลยไปแล้ว
<laughs>
ไม่ว่าไงใครก็ตีได้ก็ก็ได้ใครก็
เออ
นั่นได้เขาถึงถูกไปกูไม่รู้จะทำจะจะตีก็ไม่ได้
อืม ครับ มานั่นก็ไปบอกลุงนงเอาไว้ทะเบียนรถลุงนงนั่นอะไรซื้อไว้จังนิดเด้อว่ายายสายเนี่ยฝันเกี่ยวว่ายายล้อมก็ตะพร้อมนั่งรถด้วยกันไม่รู้ลุงนงแกได้ซื้อไหม ไอเอง
จักนี่จักมันถูกไหม
อัน ครับ
อ่าชายน้องช่วยตานต้องรู้
อืมไม่ถูกหรอกว่างั้น
ไม่ถูกหรอกผมทำงานเนี่ยกันตะแกตัน
อืมสงสัยว่านั่นแกนั่งซ้อมรถอยู่กับบ้าน
เออ
นั่งซ่อมจักรยานแต่รถมอเตอร์ไซค์น่ะจอดอยู่ข้างถนนคันสีเขียวแกนั่นน่ะ
เออ เออก็อาเมียนเดี๋ยวใส่
เออก็ไม่ได้ไม่ไม่ได้คิดไม่มีความคิดที่จะมาบอกยายเลยนะ มันมันบังมันบังหมดเขาไม่ให้บอกแล้วว่า
ค่ะ อันวันนี้เอาใหม่เนาะออกพรรษาแล้ว
อืมงวดนี้ งวดนี้เอาใหม่ก็ได้เนาะยายเนาะ
โอ้ย
คงยังไม่ถึงข้าวของเองหรอก
ค่ะ มีเข้ามีหลุดเข้าทุกงวดหลายก็
ก็ว่าเอง ก็มาคืนกับ
ดังนะคะ
อืม
วันพระเนี่ยเองก็อุตส่าห์สวดมนต์บุญบานก็เลยมาฝัน
อืม อ๋อ อืม
โอ้ค่ะ
ไอ้คืนเบือออกนั่นก็ไม่ได้ฝันหรอก
อืม
เพิ่งฝันมาคืนเนี่ย
สังเกตยายฝันต่องวดนี่ไม่พลาดนะครับท่านผู้ชมเนาะ ฝันต่องวดนี่มันชักจะแม่นเนาะยายเนาะ
แม่นเองสติได้นะ
อืม
อันฉันเนี่ยไม่รู้สีเลยแหละคนฝันนี่คนฝันสีไม่ถูกสักที
อืม ครับ แล้วก็ฝันแล้วก็ฝันคืนวันพระด้วยเนาะยายเนาะ
สีไปสีสีเลย คืนวันพระด้วย
อืม
ป้า ฝันเห็นคนเฒ่าสองคนไม่ใช่แก่คนตายแกนั่งเคียงกันเนาะไม่มีศูนย์อีกหรอก
ค่ะ
ไม่มีหรอกศูนย์
อืม
จะเป็นเก่าก็ได้เนาะค่ะเนาะ
อาจจะเป็นเก้านะคนแก่เนาะ
คนแก่สองคนนั่งเคียงกันน่ะ
อืม
ว่าไม่อยากแก่นั่งเคียงกัน
ครับ
เอ๊ะก็ไปขอหมาแกกิน ได้กินหมาก็แกะฝนก็หยุด
ครับ
กลับบ้านเลยเด้อตายาย เออว่ะ
ได้กินมา
เออได้กินหมากเลยว่ะ
อืม เออ
เหมือนอยู่แล้วเนาะค่ะ
เออ เหมือนได้กินแล้ว
เออ
แล้วก็ได้หอยพร้อม
เอออะไรฉันได้กินหมาก
ครับ
ฝนก็หยุดละ ฉันก็จะไปละ
อ้าว
เออว่ะแกเออคำเดียว
เออ อืม แนวทางของคุณยายวันนี้ ก็ขอขอบคุณคุณยายที่ได้นำแนวทางความฝันมาเล่าสู่ท่านผู้ชมฟังเนาะ ท่านผู้ชมคิดเห็นเป็นตัวไหนสามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับผมเนาะ ไปขอบคุณคุณยายมากๆครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ไปเดี๋ยวพาไปดูตัวเลขนะครับ
ค่ะท่านผู้ชมแคปหน้าจอไว้เลยนะคะเป็นความฝันของคุณยายนะคะฝันคืนวันพระวัน ออกพรรษานะคะท่านผู้ชมห้าเก้าหนึ่งนะคะส่วนผู้หญิงคนแก่เขาตีเป็นเก้าสี่นะคะท่านผู้ชมทางช่องนำเสนอเป็นเพียงแนวทางเท่านั้น